สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ไหมขนแกะถักจากคอแยกสี่มุมลาย double crochet รหัสคลิปคือ MF119 EP นี้เป็น EP 8 ค่ะ ข้อมูลใน EP 8 นะคะ เราจะเก็บรอบคอเสื้อ จะเริ่มจากตรงหัวไหล่นะคะ วิธีเก็บรอบคอเสื้อ ถ้าเราถักตัวเสื้อด้วย 7/0 เก็บได้2แบบก็คือใช้ 7/0 เก็บก็ได้หรือ 5/0 เก็บก็ได้นะคะ ลายจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าตัวของไหมขนแกะมันฝืดอยู่แล้ว เงื่อนไขคือจำนวนของหลักทั้งหมดที่เก็บนะคะ จะต้องเป็นเลขคู่ ลายที่ใช้ถักจะเป็นลายเดียวกับชายเสื้อกับแขนเสื้อค่ะ เป็นลายลูกฟูก หน้าตาลายจะเป็นแบบนี้ ความสูงสามารถปรับได้ตามชอบ จุดที่เราเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ตรงหัวไหล่ ต่อไหม ลายที่ใช้ถัก ลายที่เราใช้ถักนะคะ จะเป็นการถักเกี่ยวหน้ากับเกี่ยวหลัง ใช้ half double crochet หรือลายพันควักค่ะ หรือตัว T ที่เราเรียก เราพับไหมแบบนี้ วางไว้ด้านหลัง ดึงเข้ามาตรงนี้นะคะ พอดึงห่วงเข้ามา แล้วเราก็ถักโซ่สอง หลักแรกนะคะ เราจะให้เป็นเกี่ยวหลัง ถ้าหลักนี้เป็นเกี่ยวหลัง หลักต่อไปจะเป็นเกี่ยวหน้า เราปัดเส้นสั้นลงค่ะ ถักเกี่ยวหน้า ขึ้นมา3แล้วรวบ ต่อไปเกี่ยวหลังหน้าหนึ่งหลังหนึ่ง ถักเก็บเศษมาด้วยค่ะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไป ดันไปข้างหลัง แล้วก็รวบ ลายจะเป็นหน้าหนึ่งหลังหนึ่งค่ะ ถ้าลายตรงนี้เราเป็นเกี่ยวหลัง ตอนที่มันวนกลับมาหลักสุดท้ายต้องเป็นเกี่ยวหน้า ที่เหลือเราถักวนวงกลมได้เลย ดูช่วงจังหวะให้ดี โดยเฉพาะตรงหัวไหล่ หัวไหล่ของเราตรงนี้มันจะเป็นทางแยกนะคะ หน้าหนึ่ง หลังหนึ่ง ถักด้วยลายนี้วนรอบ เราถักวนมาจนถึง marker จุดที่เราใส่ marker นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวหลัง หลักสุดท้ายตอนที่มันมาชนกันมันจะเป็นเกี่ยวหน้า ใช้ดันหัวเข็มจะทำให้ถักได้ง่าย นะคะหลักสุดท้าย ขึ้นมา3แล้วรวบเป็นเกี่ยวหน้า เราจะจบโดยที่ดันหลักแรกนะคะให้เป็นเกี่ยวหลัง เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่ ดึง ผ่านออกมา แถวแรกที่เราถักคือแถวนี้ ความสูงตรงนี้เราสามารถปรับได้ตามชอบนะคะ จะทำให้เป็นคอตั้งแล้วพับทบเข้ามาก็ได้ค่ะ เวลาเราเริ่มเราจะต้องดันหลักนี้ให้เป็นเกี่ยวหลัง โซ่นะคะอยู่ในเข็มเราย้อน หมุนค่ะ ดึงห่วงออกมามันจะอยู่ข้างหลังนะ เรารวบนับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่1ถักอีก1ตัว เราจะเริ่มด้วย2หลักแบบนี้ รวบตัวแรกเป็นโซ่นะคะแล้วถักโซ่อีกตัวหนึ่ง หลักต่อไปมันจะเป็นเกี่ยวหน้า ตรงไหนเป็นเกี่ยวหน้าถักเกี่ยวหน้า ตรงไหนเป็นเกี่ยวหลังถักเกี่ยวหลัง พันหัวเข็มแทง ดึงห่วงไปด้านหลัง แล้วรวบ ไหมเส้นนี้ปล่อยผ่านมือโดยที่ไม่ต้องมีอะไรรั้งค่ะ ถ้าเราถักแล้วมีความรู้สึกว่ามันฝืดมือ ใช้ดันนะคะ พอรวบมาแบบนี้ ดันหัวเข็ม แล้วดึงผ่าน เกี่ยวหน้า รวบ ลายมันจะเริ่มเห็นเป็นลอนค่ะ ความสูงของรอบคอนะคะ ของต้นแบบตอนนี้ถักขึ้นมา3แถว 3แถวลายวัดความสูงจะได้3เซนค่ะ จะถักทั้งหมด4แถว ลายมันจะสอบเข้า ดึงเข้าหาจุดศูนย์กลาง เวลาถักดันหัวเข็มนะคะ ปกติถ้าเราถักลายลูกฟูกนะคะที่เป็น ริมคอริมแขนริมชายเสื้อมันจะยืดหยุ่นแล้วก็มีสปริงแต่ไหมขนแกะไม่ยืดนะคะไหมขนแกะจะไปได้ทางนี้ทางเดียว เนี่ยค่ะทางสูง ด้านนี้ไม่มีค่ะไม่ยืดไม่เป็นสปริง ข้อดีของมันก็คือ หนานุ่ม แต่ไม่ยืดหยุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราถัก การบวกเผื่อหลวม เราจะต้องบวกเพิ่มเข้าไปสำหรับการถักไหมขนแกะ ถ้าเป็นไหมพรมเวลาเราถักเนี่ยมันจะยืดหยุ่น เวลาเราจบแถวก็จะจบที่เดิมค่ะ ลายเรามองไม่เห็นนะคะ เวลาถักใช้แหวก ใช้นิ้วแหวกนำ และดันหัวเข็มยาวๆ จะทำให้เราถักได้ง่าย เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง จบโดยการถักเกี่ยวหน้า งานจะมาชนใส่ตรงจุดเริ่มต้น แทงลงไปตรงโซ่ค่ะ แทงดึงผ่าน อันนี้คือ3แถว ถ้าเราจะดูว่า3แถวความสูง ให้เราวัดตั้งแต่ตรงข้างล่างนะคะ จะได้3เส้น ต้นแบบจะถักออกมา4แถวนะคะ จะได้ประมาณ4เซนกว่า เริ่มต้นแถวต่อไป เราดึงตัวนี้ขึ้นมานิดนึง เป็นโซ่ หมุนค่ะ หมุน เอาหัวเข็มโผล่ขึ้นมาที่หลักที่เราจบ ดึงห่วงออกมา ถ้าดึงท่านี้ มันจะฝืด ปัดกลับ แล้วรวบ นับโซ่ตัวที่1 ต่อไปถักอีก1ตัว ความสูงถ้าเราจะถักต่อก็เริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะ จบก็จะจบตรงที่เราใส่ marker ไว้ ที่ถักให้ดูตรงนี้จะถัก4แถวค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีปิดงาน ตอนนี้เราก็ถักวนก่อน งานเราจะเริ่มเห็นเป็นลอนลายที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นลายลูกฟูก1x1 เกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง1หลังจากที่ถักมาแล้วได้ความสูงตามต้องการค่ะ เรามาดูวิธีปิดงาน หลักสุดท้ายเป็นเกี่ยวหน้า ตอนจบแถวนะคะ แทง ดึง ผ่าน ถ้าเราพอแล้วนะคะ และไม่ถักต่อ ถักโซ่1ตัดไหมเส้นนี้ ดึงออกมา ตอนที่เราจะรูดตรงนี้นะ ให้ระวังดีๆค่ะ เพราะถ้าเราดึงเลยเนี่ย เส้นนี้จะขาด ให้สังเกตว่าเส้นของไหมขนแกะมันจะเส้นนิดเดียว ถ้าเราดึงแล้วกระตุกเนี่ยขาดเลยนะคะ เอาตรงนี้เส้นนี้ตึงนะ แล้วก็เอานิ้วนี้รูดลงมา เป็นการล็อก อันนี้ล็อก1ครั้งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะซ่อนปลาย วิธีซ่อนก็จะใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ แทงลงไปตรงช่องที่อยู่ติดกันที่เป็นโซ่ เพื่อดึงให้ลายหายเข้าไป ด้านบนมันจะได้เรียบ ด้านในนะคะ ด้านโชว์ ด้านที่ไม่ได้โชว์งาน เอาหัวเข็มค่ะ แทงไปตามลาย ไหมขนแกะมันฟูอยู่แล้วนะคะ มันมองไม่เห็น วิธีซ่อนไหมก็คือทำแบบนี้ เท่านี้ก็อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นไหมแบบอื่นไม่แนะนำนะ จะหลุด ทำได้เฉพาะไหมขนแกะนะคะ ที่ซ่อนวิธีนี้ ตัดไหมได้เลย ตรงไหนที่มีเศษวนกลับไปเก็บให้หมดค่ะ marker ถอดออกได้เลย คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า จุดที่เราจบงานคือตัวนี้ หลังจากที่เราเก็บคอเสื้อวนรอบนะคะ มันจะดึงให้เข้าหาจุดศูนย์กลาง และเวลาเราใส่ด้านหลังจะสูงกว่าข้างหน้า เพราะตอนที่เราถักเสื้อตัวนี้เรามีการเพิ่มด้านหลังนะคะ จำนวน4แถว ถ้าของคุณเพิ่มแค่2แถว คอมันก็จะแบบนี้ ข้างหลังมันจะสูงกว่านิดเดียว ของต้นแบบที่สาธิตก็คือ4แถวนะคะ มันจะดันออกมาสูงแบบนี้ แล้วเวลาเราใส่ตัวนี้ค่ะ มันจะไปกระชับอยู่กับคอด้านหลัง ส่วนตรงนี้จะเว้าตามคอด้านหน้า ความสูงของคอตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายใส่ก็ดูจากแนวคอที่มันจะอยู่ ต่ำกว่าลูกกระเดือกลงมานิดนึง ถ้าจะถักเป็นคอสูงนะคะ ให้เลยคอขึ้นไป ให้เลยตรงลูกกระเดือกขึ้นไปค่ะ แล้วเวลาใส่พับลงมาแบบนี้ มันจะทำให้อุ่นคอ แต่ไหมขนแกะนะคะ เวลาใส่จะอุ่นมาก EP นี้เป็น EP รองสุดท้ายนะคะ EP ต่อไปจะเป็นสรุปภาพรวมของเสื้อตัวนี้ค่ะ จะขึ้นหุ่นให้ชมนะคะ เพราะว่าตอนที่ถักมาเราจะเห็นแค่เป็นบางส่วน เป็นคอ เป็นแขน เป็นตัว แต่ยังไม่เห็นทั้งหมดเต็มตัว ผังลาย ภาพประกอบ ลำดับการถัก ลิงก์ข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับเสื้อขนแกะตัวนี้นะคะ จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอของ YouTube ค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอ YouTube นะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์และลิงก์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ